คุณน้าครับเขาไม่ให้ครับแล้วผมก็ขอของผมคืนไปด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ของเธอที่ไหนอันนี้ของฉัน
ของผมครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ของของฉันก็ของของฉัน
ของผม
มาอยู่นี้นะ
อืมเขาเอาแมสกับน้ำผมไปแล้วอืม
นี่เร็วๆสิคุณยายบอกว่าวันนี้ต้องรีบๆแจกให้หมดเลยนะ
โอเคได้
อ้าววันนี้แจกอะไรกันจ๊ะหนู
แจกผ้ากากอนามัยกับน้ำสองขวด
ขอสามขอสี่ได้ไหมอ่ะเพราะว่าที่บ้านอ่ะเขาคุณยายเขาเดินมาไม่ได้อ่ะจ้ะแล้วก็เลย
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้ล่ะ ไหนก็จะแจกไม่ใช่หรอมีน้ำใจเขาจะเอากี่ขวดก็ช่างสิทำไมถึงไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้เอาให้สองขวด
สองขวดได้ยังไงก็แจกพวกเธอแจกแล้วไม่ใช่หรอทำไมไม่มีน้ำใจเลยอ่ะ
หนูต้องแจกให้คนอื่นต่อนะคะนี่เป็นคำสั่งของคุณยาย
ทำไมคุณยายแจกคนละหนึ่งขวดสองขวดหรอทำไมไม่แจกให้คนที่เขาเดือดร้อนเยอะๆโหไม่มีน้ำใจหรอกแบบเนี้ย
สองขวดเขาก็พอแล้วนะคะ
คนมีน้ำใจนะเขาจะแจกกี่ขวดก็ได้นิสัยไม่ดีเลยพวกเธออะที่หลังถ้าเธอคิดกันอย่างนี้นะเธอก็ต้องแจกเข้าใจไหม
นะก็ไม่ต้องโมโหโมโหสิ
เอองั้นฉันเอาขวดหนึ่งก็ได้
เอ้ยเย้วันนี้พี่ๆเขามาแจกของอีกแล้ววันนี้จะแจกอะไรบ้างนะไปดูดีกว่า
อ้าวพี่ชมพู่มีคนมาแล้ว
อ้าวสวัสดีจ้ะหนูเมื่อวานก็มาเอาใช่หรือเปล่าจ๊ะ
ใช่แล้วครับพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวน้องหยิบหน้ากากไปหนึ่งอันแล้วก็น้ำเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับผม เย้ดีใจยังเลยวันนี้ได้แมสกับน้ำหนึ่งขวดแล้วกลับบ้านดีกว่า
หนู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 
ครับ
เออเมื่อกี้น้าเห็นหนูอ่ะไปเอาของที่บ้านคนนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ไปเอาให้น้าหน่อยได้ไหมใส่หมวกอันนี้เขาจำไม่ได้หรอกเชื่อนะเชื่อนะนี่นะให้ยืมหมวกเอานี่มา โอเคแล้วก็ไปเอามาไปเอามา
เมื่อกี้คุณนายตรงอยู่ตรงโน้นน่ะเขาใช้พี่ให้มาเอา
โอ้โหคุณนายคนนั้นใช่ไหมที่รูปร่างผอมๆหน่อย
ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้เขาเอาน้ำหนึ่งขวดและแมสหนึ่งชิ้นของไม้ไปด้วยครับ
แล้วจะได้คืนไหมน่าคนเห็นแก่ตัวแบบนั้นน่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบไปทวงนะครับ คุณน้าครับเขาไม่ให้ครับแล้วผมก็ขอของผมคืนไปด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ของเธอที่ไหนอันนี้ของฉัน
ของผมครับ
ก็เธอให้ฉันแล้วไง
ผมไม่ได้ให้ครับคุณบอกให้ผมไปเอาให้
ไม่ได้ไม่ได้ของของฉันก็ของของฉัน
ของผม
มาอยู่นี้นะ
ของผม
อุ้ยอุลตร้าแมนมาอุลตร้าแมน
ไหนไหน ไหน เขาเอาแมสกับน้ำผมไปแล้วผมจะเอาแมสที่ไหนมาใช้ผมจะเอาน้ำที่ไหนมากิน
น้องไม่ได้น้ำกับแม่คืนใช่ไหมนี่ไงพี่เอามาให้แล้ว
ใช่แล้วครับ
นี่ไง
ไหนพี่บอกว่าให้คนละหนึ่งขวดกับหนึ่งชิ้นไงครับ
อ๋อพอดีว่าเมื่อกี้พี่เห็นว่าเขารังแกน้องไงแต่ไม่เป็นไรนะพี่เอามาให้แล้ว
ขอบคุณพี่มากๆครับ
ไม่เป็นไรพี่เต็มใจ
จะห้าโมงแล้วพี่ใหม่ยังไม่มารับเราเลย
ต้องรีบกลับไปโรงเรียนแล้วลืมรับน้อง
หรือว่าพี่ใหม่จะทิ้งเราแล้ว
แม่โทรมา ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลใหม่
ค่ะ
ใหม่ไปรับน้องให้แม่หรือยังลูก
รับน้อง
ที่แม่บอกไงว่าให้วันนี้ไปรับน้องให้แม่หน่อยแม่ไม่ว่างไม่ติดธุระรับหรือยัง
หนูรับมาแล้วค่ะ
แล้วน้องอยู่ไหนขอคุยกับน้องหน่อย
อ๋อแม่ตอนนี้ยังไม่ว่างค่ะ หนูต้องรีบใช้โทรศัพท์อะค่ะ
เออยังไงก็ถ้าคุยโทรศัพท์อะไรเสร็จแล้วยังไงก็ให้น้องคุยกับแม่เลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ ต้องรีบกลับไปโรงเรียนแล้วลืมรับน้อง
จะห้าโมงแล้วพี่ใหม่ยังไม่มารับเราเลยเล่นรถไฟจนเบื่อหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็กลับบ้านกันหมดแล้วไม่มีใครอยู่ตรงนี้สักคนเลยมีแต่เราหนึ่งคน เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะเดินไปหาคนข้างหน้าแล้วกันเผื่อจะมีคนช่วยเหลือเราบ้าง เดี๋ยวกลับบ้านจริงๆเลย
เกียร์ลี่อยู่ที่เดิมไหมเนี่ย
ทำไมวันนี้พี่ใหม่ไม่มารับเราเลย แม่ก็บอกเราด้วยว่าให้มันรับเราหรือว่าพี่ใหม่จะทิ้งเราแล้ว
เกลลี่เกลลี่อยู่ที่เดิมไหมเนี่ย เอ้า เกลลี่ไปไหนวะ เกลลี่ เอ้า อยู่ไหนเนี่ย อุ้ยแน่ๆเกลลี่ต้องเดินออกไปแล้วแน่ๆเลยย่าเราก็ไม่ได้สนใจน้องว่าดอกเคลียร์งานอยู่นั่นแหละ งั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งกลับไปทางเดิมเผื่อจะเจอน้อง เกลลี่ เฮ้ยเด็กคนนั้นใช่เกลลี่ปะเนี่ย น้องน้อง เกลลี่
ทำไมพี่มาพี่มาไปไหนมาทำไมไม่รับหนูอ่ะ
พี่ขอโทษนะเกลลี่พี่มัวแต่เคลียร์งานนะพี่ลืมไปพี่ขอโทษนะทุกทีพี่ไม่ได้มารับเกลว่ะทุกทีแม่มารับ
อ๋อไม่เป็นไร
อ้าวแล้วเกลลี่จะเดินไปไหนเนี่ย
หนูจะเดินกลับบ้าน
อ๋อเกลลี่พี่ก็ไปหาเกลลี่ที่สนามเด็กเล่นเหมือนกันน่ะ
หนูก็อยู่ที่สนามเด็กเล่นนั่นแหละหนูเพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้นี่เอง
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะพี่ขอโทษนะเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงไอติมเป็นการไถ่โทษละกัน
ไม่ต้องเลี้ยงหรอกแค่พี่ใหม่พาหนูกลับบ้านก็พอแล้ว
อ๋ออ๋อแล้วแต่แต่ไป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 
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ เราไม่ควรละเลยหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ เช่นดั่งคลิปนี้ที่คุณแม่สั่งให้พี่สาวไปรับน้องสาว แต่พี่สาวลืมไปรับนั่นเอง การละเลยหน้าที่อาจจะเกิดความเสียหายได้ ถ้าคลิปนี้น้องเดินออกไปจากที่นี่แล้วไม่มีใครรู้จักลักพาตัวไป ก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นจงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ